กราบสวัสดีแกงแม่ป้านะคะ แก แม่ค้าก็เล่นตัวเหลือเกินนะคะ ใช่ว่าจะแบบว่าอยากกินวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยบ่ได้ ต้องรอรอบซื้อ มันแซบมันอร่อยมากเธอมันอร่อยมันแซบเดี๋ยวต้องอุ่น จะอุ่นแล้วมาชิมให้ดู หม้อไหกะละมังอะไรก็จะไม่เห็นอีก เดี๋ยวแม่ป้าก็จะเอ้ยไม่ไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะในเสร็จเขาก็จะมีมาให้เนี่ย มีพริกแล้วก็มีเส้น แล้วก็ตัวซุปแล้วก็กระเพาะปลาอยู่ในนี้แหละ ชอบมากเลยอาหารร้านเนี่ย เป็นร้านของคนไทยในญี่ปุ่นนี่แหละ เป็นร้านของพี่กิ๊กนะคะ ทุกคนค่ะ ฉันก็เคยรีวิวไปหลายเมนูแล้วแหละ เพราะว่าฉันชอบกับข้าวร้านนี้ อืม วันไหนที่ฉันรู้สึกว่าเอ้ย เบื่อเบื่อ เบื่อกับข้าวฝีมือตัวเอง แล้วก็ขี้เกียจมากๆ ก็มีร้านนี้แหละที่ฉันไว้วางใจแล้วก็ท่านพี่ไว้วางใจ <laughs> เพราะว่ามันอร่อยจริง เออ ก็จะเอาเส้นลงไปก่อน เอาเส้นเข้าไมโครเวฟไว้รอดีไหม ไม่ เอาไว้นี่ก่อน คือฉันน่ะติดใจกับข้าวร้านเจ๊แกมากเลย เจ๊เจ๊คือทำกับข้าวอร่อย อร่อยทุกเมนู น้องเริ่มเดือดแล้ว น้องเริ่มเดือดแล้ว คือวันนี้มันก็เป็นวันหยุดของดิฉันนะคะ พี่ก็คือไปทำงานคนเดียววันนี้ก็ห่อโอเบนโตะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนดิฉันนั้นนี่เลยค่ะกำลังเดือดปุดๆอยู่เนี่ย เมื่อวานก็ได้โพสต์คลิปไปใช่ไหม บอกว่า เออ <laughs> ดิฉันนอนจับมือกับท่านพี่ใช่ไหม ก็พูดเรื่อง เอ่อ เดทแรก ไม่ใช่เดทแรกสิ แรกๆที่ไปเดทกันแล้ว แล้วในคลิปนั้นน่ะฉันก็พูดถึงว่าฉันเนี่ยเป็นสาวชุดเดรสลายสกอต <laughs> แล้วแม่ป้าก็อยากเห็นว่าเดรสลายสกอตคือแบบไหนนะคะ โพสต์ให้ดูเรียบร้อยแล้วในช่องทางเพจสถานีข้าวกล่องนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ไม่ลบโพสต์ใดๆ ตลกมาก คือในโพสต์น่ะฉันก็บอกว่าฉันน้ำหนักเกือบหกสิบใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ฉันสี่สิบแปด แล้วแม่ป้าหลายท่านก็ถามว่ามีสูตรเคล็ดลับลดน้ำหนักไหมนะคะ ก็คือไม่มีสูตร ไม่มีสูตรแต่ส่วนตัวแล้วทำเริ่มทำ ไอ เอฟ มาเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะคะทำ ไอ เอฟ โดยวิธีการ สิบหกทับแปด นะทุกคนไปเสิร์ชดูได้ Intermittent Fasting นะคะอ้าวจะเวฟอยู่หรอเส้นเนี่ยก็คือเป็นเส้นหมี่ที่สุกมาแล้วเรียบร้อยนะ เอาเข้านิดหน่อยพอเป็นพิธี สัก สามสิบ วิ เรียบแล้วเส้นก็คือนุ่มขึ้นเลย แล้วก็จะเทไอ้เต้ากระเพาะปลาลงไปเลยโอ้น่องก็คือใหญ่กว่าแขนฉันแล้ว น่องไก่ก็คือใหญ่กว่าแขนฉันแล้วจ้ะแม่ อืม ดูดีดูดี อือหือแค่ซุปก็ดีแล้วเธอ รสชาติแบบนี้ปรุงขึ้น ดิฉันก็ชอบทานเผ็ดหน่อยนะ ฉันก็จะใส่พริก อืม ไปเลยนะคะ พริกที่เขาให้มานี่แหละ จะทำการใส่พริกไทยลงไปด้วยนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ <laughs> บุญบาป มะนาวก็เหลืออยู่ ย้อนกลับไปเมื่อ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ที่ฉันยังอยู่เมืองไทยอยู่ และฉันยังอยู่บ้านกับแม่ฉันอยู่ ฉันที่เอามะนาวแบบเนี้ย ฉันก็จะเอามะนาวเนี่ยแช่ตู้เย็นโดยที่ไม่ได้แรป ติดนิสัย ทีนี้ติดนิสัย พอได้ผัวปุ๊บ ให้ทายว่าเกิดอะไรขึ้น บักอร่อยบ่นค่ะ บ่น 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 นี่เธอใครสอนเธอทำแบบนี้ ทำไมเธอไม่รู้จักลงจากแรปก่อน พลาสติกแรปรู้จักไหมใช้บ้างนะ เธอจะมาแช่แบบนี้ ใครพาทำวะสั้น กูบอกไม่มีใครพาทำหรอก กูนี่แหละขี้เกียจเอง บักอร่อยก็คือบ่นใหญ่เลยนะ จะใส่ต้นหอมซอยไปด้วย นะจ๊ะ บักอร่อยก็คือบ่นใหญ่ ทุกวันนี้ก็คือ ต้องอนามัย อืม ฉันให้พวกเธอดูกระเพาะปลา เจเจก็คงจะแบบว่าหันรีบแหละ แต่ว่าสั่งรอบไหนก็เป็นรอบนั้นเลย ก็คือแบบ กระเพาะปลาเป้งๆ จึ้งๆ อย่างนี้เลยอะ มาดูดิ ก็เธอเชื่อไหม สมัยฉันยังเป็นเด็กๆอะ ฉันเข้าใจว่ากระเพาะปลาคือแคบหมู อ่ะดู โอ้โห ก็คือใหญ่มากแม่ อื้อหือ กระเพาะปลาที่จริงใจมาก ใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะ พวกเธอลองไปซื้อกับข้าวร้านเจ๊กิ๊กดูก่อนนะ อร่อย ดีมาก ดีอะไรเบอร์นั้น ส่วนตัวฉันแล้วนะ อร่อยกว่าร้านที่เมืองไทยที่ฉันเคยกินอีกอะ อื้อหือ กินตับกันจ้ะ อืม อืม ไข่นกกระทา ไข่นกกระทาก็อร่อยนะคะ แต่ว่าไม่อร่อยสู้ไข่ดำท่านพี่ค่ะ <laughs> กดหัวเราะเดี๋ยวนี้ อร่อยมากแม่ ลดน้ำหนักอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากนะทุกคน คือถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย มันก็จะทำได้ง่ายๆนะทุกคน อืม อือหือ คือถ้าเราแบบว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยลด ไม่ผอมค่ะ ฉันเป็นอย่างนั้นมาแล้ว กินของอร่อยมันมีความสุขแบบนี้ อืม อร่อยมาก หมดแล้ว <laughs> อ่ะแม่ป้าคนไหนที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ลองทักเข้าไปถามร้านเจเจกิ๊กดูนะคะไปตามหาซื้อมาทานดูได้นะคะ อร่อยกับข้าวร้านแกมีแต่แซ่บๆไปเลย makeup look ในวันนี้เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่ในช่วงทดลองการใช้กันแดดอยู่แล้วดีมาก เดี๋ยวจะมาบอกต่อว่า คือของแบรนด์อะไรนะคะ กล้องสดเลยนะอันเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ